ขันธ์ห้าได้แก่รูป คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ความทุกข์ สัญญาคือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ทาน คือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีล คือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์ คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์ คือจิตที่ยังรุ่มร้อน แสวงหา เพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า